ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ภาพรวมของดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 ในช่วงเดือนนี้นะฮะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับราศีมังกรจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานนะฮะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินนะฮะเพราะได้อิทธิพลของดาวศุกร์ในราศีมีนนะฮะในเรือนสหัชชะโยกหน้าดวงชะตาเป็นปทุมเกณฑ์ศุกร์3เนี่ยจะเจริญยิ่งยศนามแม้ชาติตกต่ำต้อยยกให้เสมอพงดาวพฤหัสก็เคลื่อนในราศีพฤษภเป็นเรือนปุตตะส่งผลดีในด้านของโชคลาภดาวพฤหัสเคลื่อนตั้งแต่14กุมภาพันธ์เคลื่อนเดินหน้าในจุดปุตตะซึ่งมันก็จะมีโชคเรื่องการเงินความรักและโอกาสเกี่ยวกับการลงทุนการขยายธุรกิจหรือโปรเจกต์ใหม่ไอเดียสร้างสรรค์ต่างๆเพราะนั้นในช่วงนี้เนี่ยเป็น keyword ของจักรวาลการงานมีโอกาสก้าวหน้าจะได้รับโอกาสใหม่ๆหรือจะเหมาะสมในการบุกเบิกงานใหม่ใครที่คิดจะทำธุรกิจหรือเริ่มทำธุรกิจจัดการได้เลยใครสร้างตัวตนในเดือนนี้นะฮะจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษใครกำลังที่อยากจะสร้างแบรนด์สร้างตัวตนอะไรเงี้ยจะดีมากใครทำงานเป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนนักขายการสื่อสารการติดต่อการพูดจะมีความสำเร็จเหมาะกับการสร้างสรรค์ผลงานหรือทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การตลาดศิลปะการออกแบบและการสื่อสารงานตัวกลางตัวแทนทุกประเภทด้วยคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสขยายธุรกิจหรือได้รับลูกค้าใหม่ที่มีกำลังซื้อสูงลูกค้ารายใหญ่อะไรอย่างนี้ได้ คนที่ทำงานนะฮะ <coughs> ที่เกี่ยวข้องกับแบบเด็กมีแนวโน้มประสบความสำเร็จเป็นพิเศษเช่นการศึกษาอะไรเงี้ยนะครับ ใครที่ลงทุนนะฮะมีโอกาสได้กำไรนะฮะในช่วงเดือนนี้นะครับคนที่ทำงาน หรือกำลังมองหางานนะฮะมีโอกาสได้งานที่ตรงกับความสามารถและได้ผลตอบแทนที่ดีเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เป็นมหาอุดเนี่ยให้คุณรุนแรงเรื่องงานคุณดำเนินการใดๆทางการงานจะสำเร็จมีความน่าเชื่อถือเป็นพิเศษบางท่านได้เครือข่ายจากการทำงานได้เครือข่ายกว้างขึ้นหรือได้เจอคนมีขั้นมีตำแหน่งมีสีมีบารมีนะฮะการเงินนะครับมีโอกาสประสบโอกาสดีๆในเรื่องเงินเงินทองทองนะพระศุกร์อยู่ตรงนี้นะครับโยกหน้าให้นะทำให้คุณมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินทองทองแน่นอนนะฮะคือราศีมังกรเนี่ยดวงคุณจริงๆเนี่ยกำลังจะเปลี่ยน เป็นจุดรอบใหญ่นะฮะที่ดาวการเงินจะโคจรเป็นเกษตราธิบดีในวันที่5พฤษภาคมไป1ปีครึ่ง5พฤษภาคมไป1ปีครึ่งเนี่ยไปจนถึงปลายปี69เนี่ยนะฮะเป็นช่วงที่บางคนที่ไม่เคยหยิบจับเงินล้านเนี่ยจะได้หยิบจับได้นะฮะเพราะว่าดาวการเงินโคจรแข็งแกร่งในรอบ18ปีใครที่เคยจับเงินล้านแล้วช่วงนี้อาจจะได้จับเงินหลายล้านนะฮะเกิดขึ้นใครจับ10ล้านแล้วอาจจะได้จับ20ล้านในช่วงจากเนี้ยใครจับ20ล้านเราจะได้จับ30ล้านคือมันจะได้มากขึ้นเอาง่ายๆใครรอเงินก้อนโตอยู่มันจะได้นั้นคุณเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะฮะวางแผนนะฮะแต่ข้อเสียเนี่ยคุณจะมีรายจ่ายเยอะราหูเข้าไปล้วงทรัพย์ล้วงเงินล้วงทองล้วง ชีวิตคุณนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังที่ผมบอกน้ำหนักไว้ให้แต่ช่วงนี้พระศุกร์มาตรงนี้มันก็อาจจะได้แต่ว่ามันก็จะไม่ได้เยอะเท่าที่ช่วงเล้งที่บอกนะมันก็อาจจะได้มานะก็มีโชคลาภจากธุรกิจจากความคิดสร้างสรรค์มีโอกาสได้เงินก้อนได้นะฮะจากการลงทุนถ้าใครลงทุนในช่วงนี้ นะฮะมีโอกาสใครที่รอการขายทรัพย์สินเนี่ย ก่อน13พฤษภาเนี่ยมีโอกาสมีลุ้นสูงนะฮะทีนี้เนี่ยมันอาจจะแปลว่าได้รับผลตอบแทนงานอะไรต่างๆถ้าใครทำงานอะไรต่างๆมานานหรือโครงการบางอย่างที่ทำมานานจะได้รับผลตอบแทนนะฮะที่ดีในเรื่องของคนโสดมีโอกาสพบรักจากสังคมนะฮะเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เข้ามาทำธุรกิจร่วมกัน หรือมันจะแปลว่าในช่วงนี้คนที่เข้ามามีแนวโน้มเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีเสน่ห์เป็นพิเศษความสัมพันธ์จะเริ่มจากมิตรภาพแล้วค่อยพัฒนาไปสู่ความรักที่มั่นคงช่วงนี้คุณเนื้อหอมไม่ว่าจะโสดไม่โสดมีคนมาชอบมีคนมาจีบมีตัวเลือก จะไปไหนกับผู้ชาย2ต่อ2เนี่ยจะถูกปลุกปั้มเพราะช่วงนี้ดวงได้ปฐมเกณฑ์กลิ่นกายจะหอมดั่งดอกบัวผู้ชายก็เช่นกันจะมีผู้หญิงมาให้คุยๆนะระวังแฟนคุณจับได้นะฮะเพราะพวกนี้เสน่ห์แรง คนมีคู่ความรักแนบแน่นหากมีอะไรต้องแนบแน่นแน่นแฟ้นในความสัมพันธ์มีโอกาสทำกิจกรรมที่สร้างความสุขร่วมกันนะฮะเช่นท่องเที่ยวหรือทำบางคู่มีเกณฑ์วางแผนครอบครัวหรือมีข่าวดีเรื่องบุตรบริวารใครปั๊มบุตรปั๊มในติดแต่ก่อน13พฤษภาเนี่ยปั๊มเลยปั๊มติดถ้าใครมีบุตรปีนี้ได้บุตรดีมาเกิดความสัมพันธ์จะเป็นไปอย่างราบรื่นถ้าสื่อสารอย่างไม่เปิดเผยเนี่ยจะไม่ดีนะต้องสื่อสารอะไรให้เปิดเผยแล้วก็ให้เวลากันมากขึ้นสำหรับคนมีคู่เพราะนั้นดวงชะตาในด้านของสุขภาพนะฮะจริงๆเนี่ยภาพรวมพฤหัสอยู่จุดนี้จะต้องแข็งแกร่งขึ้นแต่ต้องระวังเกี่ยวกับดวงตาสายตาเจ็บตาดวงตาผ้ามัวได้ใช้ดวงตาเยอะความดันนะฮะกระดูกข้อต่อเส้นยึด นะฮะช่วงนี้นะครับผมจะแนะนำคือช่วงนี้ให้ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาการบริจาคทุนการศึกษานะเพื่อเสริมโชคด้านปัญญาและการงานส่วนไอ้การเงินคุณเนี่ยมันมีดาวทิศย้ายมาอยู่ในราศีกุมเนี่ยคุณอาจจะมีการเสียเงินไปกับสุขภาพของตัวเราหรือคนใกล้ตัวหรือได้ซื้อยาหรือจะแปลว่าใครที่มีรายได้จากต่างประเทศรายได้เกี่ยวกับสุขภาพกับมีมุมดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ดาวพุธเนี่ยนะครับเคลื่อนนะฮะเคลื่อนเข้ามาอยู่ในจุดวันที่27เนี่ยมาร่วมกับดาวงานนั่นพุธเป็นดาวสุภาเนี่ยมันมาร่วมกับงานมันควรได้จับงานใหญ่หลังปลายเดือนเนี่ยหรือการงานคุณมีคนรู้จักมากขึ้นมีความเจริญมากขึ้นมีความก้าวหน้ามากขึ้นได้การหนุนจากผู้ใหญ่ใครที่แบบทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศยิ่งมีมุมดีๆหรือว่ามันจะทำอะไรเกี่ยวกับงานเนี่ยมันมีลุ้นดีๆเกิดขึ้นกันแล้วกันช่วงพุธไปร่วมพระศุกร์ตั้งแต่27กุมภาพันธ์เป็นคู่ธาตุน้ำร่วมกับงานกิจกรรมใดๆที่คุณทำดำเนินการได้สำเร็จสีมังกรเนี่ยนะครับคุณคือ ราศีที่จักรวาลสร้างขึ้นมาเป็น keyword คือนักสร้างอนาคตและผู้นำแห่งความมั่นคงและความสำเร็จหากพลังงานคุณเปิดนะคุณแบบมีลักษณะของความอดทนนะฮะเป็นราศีแห่งการทำงานหนักความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ราศีมังกรเป็นราศีแห่งความมั่นคงความเป็นผู้นำและความสามารถในการก้าวไปสู่จุดสุดยอดหรือจุดสูงสุดนะฮะคุณมีพลังแห่งวินัยความภาคเพียรนะฮะและความสามารถในการสร้างฐานะที่มั่นคงโชคของคุณมักมาจากการทำงานหนักนะการวางแผนระยะยาวและการอดทนต่ออุปสรรคนี่เป็นสัญลักษณ์ของราศีคุณแต่ทำไมนะฮะบางครั้งคุณต้องใช้เวลานานกว่าคนอื่นจนกว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะแต่ทำไมบางครั้งคุณมีศักยภาพสูงแต่ยังรู้สึกว่าโชคยังไม่ได้อยู่ข้างคุณอย่างเต็มที่ทำไมบางครั้งคุณต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายก่อนที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางเพราะราศีมังกรเป็นราศีแห่งการปีนสู่จุดสูงสุดคุณมีพลังแห่งความอดทนและความสามารถในการสร้างอนาคตที่มั่นคงแต่ต้องการพลังเสริมเพื่อให้โชคลาภหรือความสำเร็จมาถึงเร็วขึ้นทำให้ความสำเร็จของคุณมั่นคงอย่างแท้จริง ฉะนั้นผมมีเครื่องรางหนึ่งที่จะปลดบล็อกพลังงานจักรวาลนะให้คุณสมบัติดีๆของราศีของคุณมันทำงานได้เต็มที่นะครับนี่คือพุทธสิกขีตัวย่อเป็นชื่อเรียกของเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลผู้ตื่นรู้ก่อนกาลพุทธสิกขีนะฮะเป็นพระพุทธเจ้าที่บรรลุธรรมก่อนพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆสัญลักษณ์ของวินัยนะฮะความมั่นคงและความสำเร็จที่แท้จริงพุทธสิกขีคือพลังแห่งความก้าวไปสู่จุดสูงสุดการสร้างรากฐานที่มั่นคงและความมั่นคงที่ยั่งยืนเครื่องรางพุทธสิกขีนี้นะฮะสร้างเฉพาะราศีคุณและมีวิธีบูชาเฉพาะราศีคุณปลุกเสกในตำแหน่งดวงดาวที่ดีเฉพาะราศีได้รับการปลุกเสกโดยอิงจากคัมภีร์โบราณเพื่อช่วยให้ชาวราศีมังกรสามารถเร่งความสำเร็จของตนเองและได้รับโชคลาภที่สมกับความพยายามของตนพลังจักรวาลที่ส่งผลต่อราศีมังกรเนี่ยจะมีพลังของเสาเป็นหลักแล้วก็จะมีราหูแทรกเข้าไปอยู่และมีดาวพฤหัสแทรกเข้าไปอยู่เสาก็คือพลังแห่งวินัยและความมั่นคงดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวเนี่ยให้พลังแห่งความอดทนความมั่นคงและความสำเร็จที่มาจากความพยายามพุทธสิกขีจะช่วยเสริมพลังเสาและให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้นและลดอุปสรรคที่ขัดขวางเส้นทางของคุณพลังราหูนะเป็นพลังแห่งโชคลาภและการเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึงฉะนั้นโชคของราศีมังกรมักมาจากการทำงานหนักแต่บางครั้งโชคที่เกิดขึ้นเองก็สามารถเร่งความสำเร็จของคุณได้พุทธสิกขีจะช่วยปรับพลังของราหู ให้โชคลาภของคุณมีความมั่นคงและทำให้ความสำเร็จของคุณไม่ต้องรอคอยนานเกินไปแล้วก็จะไปปรับพลังของพฤหัสซึ่งพฤหัสเนี่ยเป็นพลังแห่งการเติบโตความสำเร็จระยะยาวนะฮะคุณเป็นคนที่สร้างอนาคตของตนเองได้อย่างมั่นคงแต่ต้องการพลังที่ช่วยให้คุณเติบโตเป็นไปอย่างราบรื่นพุทธสิกขีเนี่ยก็จะปรับพลังของดาวพฤหัสให้คุณได้รับโอกาสที่ดีขึ้นนะฮะแล้วก็สามารถสร้างอนาคตที่มั่นคงตำราที่ใช้ปลุกเสกผมจะยกตัวอย่างนะกับตำราที่ผมอ้างอิงมาปลุกเสกนะเช่นสุริยะสิทธานตะเป็นมหาฤาษีผู้เป็นกูรูด้านโหราศาสตร์นะที่ผู้เขียนรจนาคัมภีร์ดาราศาสตร์โบราณกว่า 5,000 ปีเป็นตำราที่วางรากฐานโหราศาสตร์ดวงดาวและฤกษ์มงคลใช้คำนวณพลังจักรวาลเพื่อปลุกเสกเครื่องรางนี้พ้องก็จะเป็นมหาฤาษีที่ผมศึกษามาเนี่ยคือผมเอามาประสานกันนะฮะเพื่อให้ได้เครื่องรางที่มีพลังงานสูงสุดนะฮะพิธีกรรมทั้งตำแหน่งดวงดาวจากตำราที่เขาแนะนำในการคำนวณพลังจักรวาลนะและวิธีการปลุกเสกเครื่องรางนะที่ดีนะฮะผมก็โยงความรู้มาทั้งหมดมาปลุกเสกนะฮะรุ่นนี้นะฮะนะก็พุทธสิกขีได้รับการปลุกเสกจากตำราไม่ว่าจะเป็นมหาฤาษีปรสรนะฮะปรมาจารย์แห่งโหราศาสตร์เวทนะฮะฤาษีพระลึคุอย่างเงี้ยผู้เปิดเผยดวงชะตามนุษย์มาล่วงหน้าเป็นพันปีเพื่อให้คุณได้รับพลังงานโชคลาภและความสำเร็จสูงสุดนะฮะพุทธสิกขีเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เครื่องรางธรรมดาแต่เป็นกุญแจที่จะปลดบล็อกพลังความมั่นคงและโชคลาภของคุณปลุกเสกในตำแหน่งดวงดาวที่ดีเฉพาะราศีมังกรเลยอันเนี้ยนะฮะมีพลังแห่งการปลุกเสกจากตำราโบราณจะประสานพลังเสาราหูพฤหัสให้ส่งผลดีต่อคุณโดยเฉพาะเสริมพลังแห่งความมั่นคงความสำเร็จและดึงดูดโชคลาภให้กับชีวิตของคุณนะฮะเมื่อคุณครอบครองคุณจะสามารถบรรลุเป้าหมายของคุณได้เร็วขึ้นโดยไม่ต้องใช้เวลานานเกินไปนะฮะโชคลาภของคุณจะมั่นคงและไม่หายไปอย่างรวดเร็วนะฮะคุณจะมีพลังแห่งการเป็นผู้นำสามารถสร้างอาณาจักรของตนเองได้อย่างแข็งแกร่งอุปสรรคที่เคยขัดขวางเส้นทางของคุณจะหมดไปทำให้ชีวิตของคุณเดินหน้าอย่างราบรื่นนะนี่คือโอกาสในการเสริมพลังแห่งจักรวาลและก้าวสู่ความสำเร็จที่แท้จริงนะมีจำนวนจำกัดเนี่ยอย่างคนเนี้ยเขาได้ไปวันที่1นะเขาไลน์มาบอกนะเขาบอกว่าอัศจรรย์กับเขามากมีโชคค่ะเมื่อวานบวก 300,000 ปังมากๆพุทธสิกขีมาบูชามาค่ะเพิ่งได้รับวันที่1 กุมภาตอนเช้าเลยสวดบูชาตามคู่มือแนะนำประจำราศีตอนบ่ายมีโชคเลยค่ะพุทธสิกขีเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากค่ะเนี่ยเขาก็ส่งเลขบัญชีเนี่ยหน้าเลขบัญชีมาให้ดูเงินเข้า300,000อย่างเงี้ยอย่างคนที่เคยบูชาไปก่อนๆหน้านี้นะป้าคนนี้เขาถูกหวย600,000กว่าบาทนะฮะแล้วก็เขาบูชาไปให้ลูกชายด้วยลูกชายเขาเป็นเซลล์เนี่ยลูกชายเนี่ยปิดการขายได้หลายหลายล้านเลยนะฮะเหลือเชื่อมากๆคนนี้ค้าขายออนไลน์เขาบอกว่าเงินเข้าร้านค้ามามากกว่าแต่ก่อนเลยค่ะเนี่ยใช้สื่อสารเดินทางติดต่อง่ายขึ้นอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะอันนี้เป็นเครื่องรางมงคลที่ออกแบบจากคำนวณตำแหน่งดวงดาวจากตำราโบราณนะฮะของมหาฤาษีผู้เป็นกูรูด้านโหราศาสตร์ที่ผมศึกษามาตั้งแต่เด็กนะก็ท่านใดสนใจก็ลองสอบถามแอดมินนะ